พิมพ์เขียวกาแลคติก แบกแก่นแท้ของบทเรียนแห่งจักรวาล ลองนึกภาพคุณเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มพิเศษและสดใสที่เรียกว่าครอบครัวแห่งแสงสว่างนี่อาจจะแตกต่างจากรูปลักษณ์ของคุณในตอนนี้หลับตาลงแล้วปล่อยให้ความคิดสร้างภาพลักษณ์ใหม่ให้กับตัวคุณเองลองจินตนาการว่าคุณไม่ได้เป็นเพียงคุณแต่เป็นส่วนหนึ่งของบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่และยิ่งใหญ่กว่า ตอนนี้แกล้งทำเป็นว่าคุณอยู่ในห้องเรียนมันเหมือนกับสถานที่แห่งการเรียนรู้และมีครูที่ฉลาดพูดคุยกับคุณพวกเขากำลังแบ่งปันข้อมูลที่สำคัญมากเกี่ยวกับงานใหญ่การกลับมายังโลกเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของระบบที่นำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงเชิงบวก ในสถานการณ์สมมุตินี้คุณไม่เหมือนคนอื่นๆคุณเก่งที่สุดในสิ่งที่คุณทำจริงๆคุณมองตัวเองว่าเป็นคนที่เก่งมากในการแยกส่วนและปรับปรุงระบบทุกประเภททุกคนสามารถรู้สึกได้ว่าคุณมั่นใจในความสามารถของคุณเพียงใดมันเหมือนกับว่าทั้งห้องเต็มไปด้วยความมั่นใจในตนเองและมีความสุขไปทั่วทั้งห้อง จากนั้นครูก็พูดอะไรบางอย่างที่น่าประหลาดใจลองเดาสิว่าอะไรนะเมื่อคุณกลับมายังโลกคุณจะจำอะไรไม่ได้เลยจากที่นี่สิ่งนี้ทำให้ทุกคนระเบิดเสียงหัวเราะคุณและผู้เชี่ยวชาญคนอื่นๆที่เก่งในการทำความเข้าใจระบบตระหนักดีว่าเมื่อคุณกลับมาเป็นมนุษย์อีกครั้งความทรงจำทั้งหมดจากห้องเรียนนี้จะหายไป ครูใช้ภาพวาดเพื่อแสดงให้คุณเห็นว่ามันหมายถึงอะไรพวกเขาสร้างภาพของคุณและเพื่อนของคุณที่มายังโลกด้วยยานพาหนะประเภทที่มีเอกลักษณ์เฉพาะรูปภาพเหล่านี้ทำให้คุณดูเหมือนกับคนอื่นๆเกือบจะเหมือนกับว่าคุณสวมชุดปลอมตัวที่ชาญฉลาดดูเหมือนคุณจะไม่จำภารกิจที่สำคัญและแท้จริงของคุณได้แต่สิ่งสำคัญคือทั้งหมดนี้เป็นส่วนหนึ่งของแผนการใหญ่ที่คุณคงทราบอยู่แล้ว ยังติดตามเรื่องราวอยู่ไหมคุณเข้าใจดีถึงสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้หรือไม่ ในระหว่างคาบเรียนในชั้นเรียนนั้นคุณได้รับรหัสพิเศษรหัสนี้ช่วยให้คุณสามารถตอบสนองต่อสหพันธ์กาแล็กติกและเอนทิตี้จักรวาลอื่นๆ เมื่อคุณยอมรับอัตลักษณ์ที่ขยายออกไปจงเปิดใจที่จะเสี่ยงภัยเหนือขอบเขตความสะดวกสบายของคุณนี่คือสิ่งที่พวกเขาปรารถนาการเติบโตของคุณสหพันธ์กาแล็กติกตั้งเป้าที่จะปลูกฝังภาพลักษณ์ใหม่ๆในใจของคุณและขับเคลื่อนคุณให้ก้าวไกลยิ่งขึ้นวิธีการที่พวกเขาใช้ไม่สำคัญและไม่ว่าจะอิงตามความเป็นจริงหรือไม่ก็ไม่ใช่ประเด็นหลักสิ่งสำคัญคือพวกเขาสร้างวิสัยทัศน์ที่แปลกใหม่ให้กับคุณ เมื่อถึงจุดหนึ่งคุณจะค้นพบเส้นทางส่วนตัวจังหวะที่เป็นเอกลักษณ์ของคุณเมื่อถึงจุดหัวเลี้ยวหัวต่อนั้นคุณจะเข้าใจการแสวงหาอันยาวนานของสหพันธ์กาแล็กติกคุณจะตระหนักได้ว่าในบางครั้งพวกเขาถักทอเรื่องราวตั้งแต่เริ่มต้นเพียงเพื่อจุดประกายบางสิ่งในตัวคุณการจุดประกายไฟนี้จะช่วยกระตุ้นการเติบโตส่วนบุคคลของคุณกลยุทธ์การสอนของพวกเขาซับซ้อนและชาญฉลาด ในห้องเรียนจักรวาลนั้นคุณได้รับการสอนให้เชื่อมต่อกับสิ่งมีชีวิตในจักรวาลที่หลากหลายรวมถึงสหพันธ์กาแล็กติกพวกเขาทำหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงของคุณผู้นำทางซีเลสเชียลอของคุณเมื่อคุณก้าวหน้าไปตลอดชีวิตจำไว้ว่าคุณเป็นส่วนหนึ่งของบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า ผู้ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับจักรวาลเหล่านี้คำนึงถึงการพัฒนาของคุณเป็นสำคัญอาจนำเสนอสถานการณ์ที่ท้าทายความเข้าใจในปัจจุบันของคุณแต่ความท้าทายเหล่านี้ออกแบบมาเพื่อขยายขอบเขตอันไกลโพ้นของคุณ ความสัมพันธ์ของคุณกับสหพันธ์กาแล็กติกดำเนินไปอย่างลึกซึ้งพวกเขาทำหน้าที่เป็นผู้ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับจักรวาลคอยนำทางคุณไปตามเส้นทางบนโลกของคุณบางครั้งพวกเขาอาจค่อยๆกระตุ้นคุณด้วยแนวคิดที่ดูแหวกแนวอย่างไรก็ตามเมื่อคุณพัฒนาคุณจะเข้าใจถึงภูมิปัญญาเบื้องหลังการกระทำของพวกเขาอิทธิพลของพวกเขาอาจมาในเส้นทางที่ไม่คาดคิดแต่ทั้งหมดนี้มีจุดมุ่งหมายเพื่อพัฒนาคุณต่อไป เมื่อคุณใช้ชีวิตบนโลกนี้จงยึดมั่นในความรู้สึกของห้องเรียนภายในตัวคุณความทรงจำของห้องเรียนแห่งจักรวาลนั้นเปรียบเสมือนเข็มทิศที่ซ่อนอยู่ซึ่งนำทางคุณแม้ว่าสมองของคุณอาจไม่ได้จดจำทุกรายละเอียดแต่หัวใจของคุณยังมีแก่นแท้อยู่และนั่นคือสิ่งที่สำคัญอย่างแท้จริงมันเหมือนกับแผนที่ลับที่นำคุณไปสู่ความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นเกี่ยวกับจุดประสงค์ของคุณ คิดว่าคำสอนของสหพันธ์กาแล็กติกเป็นคู่มือจักรวาลของคุณช่วยคุณนำทางความท้าทายและขยายขอบเขตอันไกลโพ้นของคุณเช่นเดียวกับเรื่องราวของนักสำรวจผู้กล้าหาญและภารกิจลึกลับการเดินทางของคุณเต็มไปด้วยความประหลาดใจและการค้นพบที่เป็นตัวกำหนดการเติบโตของคุณคุณไม่ได้เพียงแค่มีชีวิตอยู่เท่านั้นคุณกำลังเปิดเผยชั้น ของการดำรงอยู่ของคุณซึ่งถูกชี้นำโดยภูมิปัญญาแห่งดวงดาว